ตึงตะ ตะตึงตะตึงตะตึงตะตะตึงตะตึงตะตึงตะตะตึงตะตึงตะ เก่งเก่งเก่ง
เอออ่ะอ่ะ
เอาเฮ็ดโอ้ยโอ้ยบัดนี้เอาเอาบัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะมา
ชนะเลิศตบมือหน่อย
ทีนี้ตาลิศ
อันนี้
มา
สุดยอด
เดี๋ยว เก่งมาก
เก่งที่สุด เออหนึ่งสองสาม
เออทำให้คุณตาดู
มาหนึ่งเออ
เดี๋ยว
อืม
เอา
ตะตึงตะ
โอ้ยอันนี้อย่าฟ้าวเดี๋ยวเขาสิถ่ายรูปอยู่
เดี๋ยวพึ่งลูกอาลีนอาลีนลูก
มานี่
ดีมาก
เล่นมันนี่
อาลีน อ่า
ไปหอมแก้ม
อ่าหนึ่งสองสามมาเลยลูก
แล้วแล้วก็
ไปเรียกเรียกเรียกเสียงหัวเราะ
ทำไมไม่มีเสียง
เอามาหนึ่งสองตะตึงตะ
โอ้มันบ่มีเสียงเพลงบ่มื้อนี้
หนึ่งสองสามตะตึงตะตึงตะตึงตะตะตึงตะตึงตะตึงตะ แม่ก็ทำเลยตะตึงตะตึงตะตึงตะตะตึงตะตึงตะตึงตะตะตึงตะตึงตะตึงตะ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะแอวหักคุณนะ เอา
นั่งยิ้มหัวเราะ
โอ้ยเมื่อยอีก